ปั๊บ สวัสดีจ้าทุกคน เอาละ วันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดปลาไหลใส่ว่านม่วงนะคะ หัวยังฟูๆอยู่เลยไปขุดว่านม่วงปลูกมา เดี๋ยวหั่นว่านม่วงกันก่อนดีกว่า นี่เห็นเขาว่าอร่อยมันก็อร่อยจริงๆแหละว่านม่วงอ่ะ ผัดเผ็ดปลาไหลใส่ว่านม่วงกันค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว อืม หั่นว่านม่วงก่อนเดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดปลาไหลกัน ปั๊บ <coughs> หั่นเครื่องเคียงก่อนเสร็จแล้วเราค่อยนี่เลยปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลใครอยู่ใกล้ๆมาทานด้วยกันได้นะ หาเพื่อนทานข้าวอยู่ หืมทำไมมันหอมจังว่านม่วง อืม หอมกว่ากระชายตั้งเยอะ หั่นแบบพอดีคำหน่อยวันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลค่ะใส่ว่านม่วงด้วย ก็เลยหั่นว่านม่วงก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาหั่นใบมะกรูดตาม อร่อยนะทุกคน ผัดเผ็ดปลาไหลต้องใส่เครื่องเยอะๆนี่ขโมยใบมะกรูดเข้ามาด้วย <laughs> ขอเข้ามาขอเข้ามาใบมะกรูดที่บ้านยังไม่โตเลย ที่บ้านยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ หั่นฟอย เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปตากผ้า กวาดถูบ้าน <laughs> ล้างจานเสร็จเรียบร้อย อุ้ย ทำอะไรที่แบบมีน้ำหนามเนี่ยโหสุดยอดจริงๆ นั่งฉีกใบมะกรูดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดปลาไหลกัน ใส่ใบมะกรูดมันจะได้หอมๆ ดับกลิ่น อันนี้คือใบมะกรูดยอดอ่อน สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ สวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านเลยค่ะ โดนหนามมะกรูดแทงมืออีก <laughs> สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ทำกับข้าวชอบทำกับข้าวทำกับข้าวกินเองมันได้เยอะดิ ใส่ใบยี่หร่าใส่ใบกะเพราวาย เสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราค่อย หนูจะผัด เออผัดเผ็ดปลาไหลอย่างเดียวแหละ ค่อยผัดกะเพราว่าจะผัดกะเพราอ่า หมูยอด้วย เอาไว้ตอนเย็นดีกว่า ตอนนี้ผัดเผ็ดปลาไหลอย่างเดียว สวัสดีผู้รับชมสาสี่สิบท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ใส่เยอะๆ เครื่องหอมๆ แล้วหนูผัดอันนี้ด้วย จะผัดอ่า เขาเรียกอะไร ผักขี้กา ผัดน้ำมัน กินกับผัดเผ็ดปลาไหล โอ้สุดยอดเลย นี่ เอาแบบผัดน้ำมันธรรมดาเลยทุกคน หั่นบางๆ ผัดน้ำมัน อร่อยนะคะ กินดิบก็อร่อย ผัดน้ำมันก็อร่อย กินกับผัดเผ็ด แซ่บ ต้องหั่นผักก่อน เพราะว่าถ้าหั่นปลาไหลก่อนนะเลอะแน่เลย ยืนดีกว่า หั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผัดน้ำมันนะอร่อยมากทุกคนลองทานกันได้ลองทำกินกันดูได้นะ เยอะๆ เราต้องหั่นผักก่อน หั่นผักมากก่อน หั่นชิ้นบางมากก่อนเนาะไม่เสร็จสักทีเลย <laughs> สวัสดีนะคะทุกๆท่านสวัสดีค่ะ อืมเอาแบบนี้แม่งเลย ระดับมืออาชีพ <laughs> เออเสร็จแล้วทีนี้ มาหั่นใบนี้กันก่อนเขาเรียกใบยี่หร่ากะเพรา ใส่กับผัดเผ็ดปลาไหล ปึ๊บ อึ๊บ นี่ ปึ๊บ แล้วตอนนี้เราก็มาหั่นพริก ใส่เข้าไปด้วย รับรองความอร่อยละทีนี้เดี๋ยวตำพริกไทยใส่เข้าไปด้วย เพิ่มระดับความอร่อย ไม่มีพริกไทยอ่อน เมื่อกี้ว่าซื้อเออซื้อพริกไทยมาอยู่เหมือนกัน เลย มีดอันนี้ก็เนาะ ฝ่ายเราเอามีดเข้าบ้านหมดหรือไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทอดหมูยอกินกันด้วย ผัดเผ็ดปลาไหลต้องเครื่องถึงถึงเครื่องเยอะๆอ่ะ ถ้าเครื่องถึงนี่ยังไงก็คืออร่อย แล้วก็ต้องเผ็ดเผ็ด ที่สำคัญเลยคือต้องเผ็ด ใส่พริกเยอะๆชอบ ใส่เครื่องเยอะๆมาเดี๋ยวเราตามมาเริ่มหั่นปลาไหลกันบ้างแล้ว อืม นี่ ทีเด็ดเลย กินตัวใหญ่นะคะ จัดตัวใหญ่ หัวเราไม่หัวไม่เอาหัวเอาทิ้งเออ เดี๋ยวฝนมีดสักนิด มา อันนี้คือตัวใหญ่มากทุกคน ขอบ ขอบคุณแชร์ไลค์นะคะ ชิ้นเล็กมากเดี๋ยวมันจะแบบไม่ได้กินเนื้ออีก อืม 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 มาเลยทานด้วยกันทาน ด้วยกัน นี่ต้องรูดให้แบบเนื้อขาวๆแบบนี้แหละถึงจะดี ผัดหมดเลยมีอยู่สามตัว ต้องทอดหมูยอก่อนถึงจะอร่อยกินกับหมูยอทอด <laughs> ดิ้นดิ้นดิ้น เปล่าปลาไหลปลาไหล จะบ้าหรอเขาไม่กินงู นี้เราจะมาผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับ มาเลยเดี๋ยวทอดหมูยอด้วย เมนูหมูยอทอด มีดล้างก่อน มาเลยโอ้ยสวัสดีสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณสำหรับโดนัทนะมีมีอะไรที่แบบ ใหญ่กว่าโดนัทไหม มีอะไรใหญ่กว่าโดนัทไหม <laughs> มีของขวัญที่แบบใหญ่ๆกว่าโดนัทไหม <laughs> เดี๋ยวจะทำเผื่อมาเลยหนูกำลังสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ ทอดหมูยอด้วยผัดเผ็ดปลาไหลด้วยอร่อยเลย ขอบคุณสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะสวัสดีผู้รับชมห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสามท่านนะคะ ได้เลยค่ะรีบมาเลยนะคะพอดีกว่าพี่จะถึงหนูก็ทำเสร็จพอดีเลย ใส่ว่านม่วงด้วยหนูผัดใส่ว่านม่วงนะทุกคน นี่ระดับมืออาชีพหั่นรึบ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 เลย นี่ มาเริ่มผัดกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มผัดเผ็ดปลาไหลกันดีกว่านะคะ มาแล้ว ใช้แก๊สสองหัวอีกหัวนึงเอาไว้ผัดเผ็ดปลาไหลอยู่ดงเสลืองอยู่พิจิตรค่ะ อีกหนึ่งหัวเอาไว้ทอด อีกหนึ่งหัวเอาไว้ทอดหมูยอ ไม่มีปลาอยากกินปลาแดดเดียว หมูยอทอดอีกหนึ่งกระทะส่วนอีกหนึ่งกระทะเราจะผัดเผ็ดปลาไหลด้วยกัน <laughs> ไม่หรอกทำกินเองก็อร่อยเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ทำกินเองยังไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเลย หมูยอก็ซื้อมาจากเซเว่นนั่นแหละ อร่อยใช่ต้องอร่อยอร่อยอยู่แล้ว อืมเมื่อผัดเมื่อใส่หอมแล้วเมื่อเมื่อ พริกหอมแล้วนี่เลยปลาไหล นี่ทุกคน ก็น่ากินมาก อร่อยแหละวันนี้สวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ ทอดหมูยอก่อน ซื้อมาจากเซเว่น ไม่ได้ทอดนานแล้ว แกงเจ้านี้อร่อยเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ตำเองด้วย จะต้องอร่อยมากแน่ๆนี่ กินคนเดียวที่ไหนล่ะเผื่อเย็นเลย โอ้ยอย่างนี้แหละอร่อยของแท้ <laughs> สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยสี่ท่านนะคะ กับเมนูผัดเผ็ดปลาไหลวันนี้นี่ <coughs> ไม่อร่อยก็ให้รู้ไป ไม่อร่อยให้รู้ไป ไม่รู้เขาจะขยันเอาน้ำปลาไปทำไมเยอะแยะ ผัดใส่ว่านม่วงแล้วเดี๋ยวตอนนี้อยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามา ทอดหมูยอด้วย ผัดปลาไหลด้วยนี่สองเตา ไม่อร่อยก็ให้รู้ไป อร่อยอยู่แล้ว ถ้าพริกแกงอร่อยยังไงก็อร่อยไม่มีพริกไทยอ่อน จริงๆถ้าใส่พริกไทยอ่อนด้วยจะอร่อยมาก ผัดไฟอ่อนๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปตากผ้าอีกแล้ว <laughs> หอมจังหอมอะไรเนี่ยหอมหมูยอแน่เลย <laughs> คั่วแห้งๆปลาไหลจะอร่อยมาก เปิดไฟอ่อนไว้รอสุกเดี๋ยวสุกแล้วเราค่อย สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ไม่มี <laughs> มีไม่เยอะค่ะมีไม่เยอะ มีอยู่สามตัวนี่แหละผัดหมดแล้ว นี่หมูยอสุกแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวเอาหมูทำทอดไว้ดีกว่าจะทำ ผัดผัดผัดหมูกรอบตอนเย็น ไม่รู้ว่าพริกแกงอร่อยไหม ดูสีคือเหมือนแบบ ไม่รู้สิน่าจะพอได้หรือมั้ง ใช้ไฟอ่อนๆน่าจะใกล้สุกแล้วแหละ เอาหมูทอดไว้ เอาหมูทอดไว้ทำหมูกรอบก่อนดีกว่า เดี๋ยวนี้เราจะเสนอเมนูคะน้าหมูกรอบ ทอดผัดไฟอ่อนๆอยู่ อุ้ย ผัดไฟอ่อนผัดไฟอ่อน สุกแล้วหรือยังเนี่ย น่าจะสุกแล้วละมั้งเนื้อมันขาวด้วย วาย โอ้ย โอ้ย เอาอะไรเอาอะไรปิดดี แหมยอดเลยนะ ไกลๆมาไกล จะเด้งดีอะไรขนาดนั้น มันใช้ฝาหม้อปิดไปเลยขอบคุณของขวัญค่ะสวัสดีพี่จรัญนะคะ น่าจะสุกแล้วแหละ กระทะหนูหนูทอดหมูกรอบไว้ มาเลยใส่ใบ กะเพรานะคะ นี่ หอมมากทีนี้หน้าตาน่ากินเลยสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ อันนี้หอมแล้ว ใส่ใบกะเพราเราผสมเข้าไปด้วยเลยใส่เยอะๆ หอม ชอบกินชอบกิน อร่อยทีนี้อร่อย เดี๋ยวคั่วให้แห้งอีกสักนิดนึง เผื่อไม่สุกเผื่อไม่สุกมันต้องผัดแห้งๆ ผัดเผ็ดปลาไหลค่ะ ผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลแล้วก็ทอดหมูยอทอดหมูยอแล้วก็อ่าเดี๋ยวผัดฝักกากัน อันนั้นทอดหมูทอดหมูไว้จะทำหมูกรอบ จะทำหมูกรอบจะทำหมูกรอบ ทำหมูกรอบผัดกะเพราหมูกรอบตอนเย็น หอมละทีนี้ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยสามท่านนะคะมาเลยผัดเสร็จเรียบร้อย นี่ ผัดเสร็จไปแล้วหนึ่ง อันนี้เรามาโอ้โหหอมมากเลยทุกคนหอมมากขอบคุณแชร์ไลค์นะคะ เดี๋ยวเรามาผัดอันนี้กันดีกว่า ปั๊บผัดฝักกากินกับผัดเผ็ดปลาไหล ปิดปิดปิด โอ้ยอย่างนี้แหละอร่อย ทอดหมูกรอบไว้ ผัดตอนเย็น ลูกชายชอบกินหมูกรอบ เผื่อไว้ผัดกับเรา หมูยอทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ นี่ผัดน้ำมันฝักพิกาอร่อยนะทุกคน กินร้อนๆนี่แหละอร่อยที่สุด ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วผัดเสร็จเรียบร้อยไว้เจอกันตอนเย็นเลยค่ะ